อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปไหว้พระที่ วัดมณีวงษ์นครนายกนะครับ แล้วก็ไปชมเขื่อนนะครับ ไป let's go เราก็ถึงวัดกันแล้วนะครับ นี่ปากทางเข้าในถ้ำไปหาพญานาคนะครับ อันนี้จะไปไหว้พญานาคก็จะมาถอดรองเท้าไว้ที่นี่นะครับ โอ้โหนะครับ สร้างได้อลังการมากครับ ตรงนี้เป็นสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ก็จะมาสักการะท่านก่อนนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับ ปางต่างๆ ก็จะเป็นผสมผสานระหว่างเทพ เทวดาแล้วก็พญานาค แล้วก็ จะมีเกี่ยวกับสมบัตินะครับ สมบัติของปู่ฤาษีของ พญานาคนะครับ ปู่นาคราชนะครับ อันนี้คือสมบัติจำลองนะครับ ไม่ใช่สมบัติจริง แต่เหมือนมากนะครับ โคตรเหมือนน่ะ มาแล้วดูเหลืองอร่ามงามตานะครับ สำหรับมุมนี้ก็จะเป็นเทวรูปนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆครับ ศิลปะสร้างได้วิจิตรมากครับ เป็นพระพุทธรูปหรือเทวรูปปางห้ามสมุทรนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอกมุมนี้ก็จะเป็นเหล่าพระเกจิอาจารย์ เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ เป็น จำลองเกจิอาจารย์ของเมืองไทยนะครับ ผู้ทรงวิทยาทั้งหลายนะครับ ของ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ รวบรวมมาไว้ที่นี่นะครับ ถือว่ามาที่นี่ที่เดียวได้กราบครบเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่สันเขื่อนนะครับ นี่ก็จะมาที่สันเขื่อน ของ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถ ชมวิวบนสันเขื่อนนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เลี้ยวตรงหัวมุมนี้นะครับ อ่า ค่าตั๋วก็จะประมาณคนละ สามสิบ บาทนะครับ เขาจะพาเราไปกลับนะครับ ในระยะทาง สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ Let's go
ท่านใดที่มีกล้องถ่ายรูปสามารถหยิบกล้องถ่ายรูปของท่านขึ้นมา
ครับสำหรับ วิวทิวทัศน์นี่ก็สวยงามมากนะครับ
และถ่ายรูปอาคารด้านขวามือของเรา
ตอนนี้ก็ระดับน้ำก็จะลดเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ท้ายเขื่อนของเรา จะสวยงามมากเลยนะคะ
นี่ก็จะเป็นหน้าเขื่อน
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชลก่อนอื่นทักตัวเองก่อนนะคะ
น้ำ จะไหลมาจาก น้ำตกเหวนรกครับ
หนูเป็นมัคคุเทศก์ที่นี่
แล้วก็ ไหลมาทางเขาใหญ่นะครับก็จะมาสะสมน้ำไว้ที่เขื่อนแห่งนี้นะครับ
จะมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ
อันก็จะเป็นหน้าเขื่อนนะครับ เป็นจะมีหมู่บ้านและชุมชนนะครับ
มองไปทางด้านขวามือของเรา ก็จะเป็นจุดลงเล่นน้ำของเขื่อนเรา ตั้งแต่ต้นสะพานพระองค์ท่านทรงมีโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริให้กรมชลประทานสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลแห่งนี้ขึ้นมา เขื่อนแห่งนี้เริ่มการก่อสร้างเมื่อปีพศสองพันห้า เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่นายด่านนครนายก นั่นก็คือเจ้าพ่อขุนดำหรือท่านขุนหาญพิทักษ์ชัยวัฒน์ เป็นนายด่านนครนายกในสมัยกรุงศรีอยุธยา ความยาวตลอดแนวสันเขื่อน สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตร หรือ สองกิโลครึ่ง ให้ชาวบ้านเข้ามาหาปลาในเขตนี้รอ ทิวทัศน์ทางด้านซ้ายมือของเราจะสวยงามมากเลยนะคะ มองไปทางด้านซ้ายมือของเราก็เห็นบ้านหลังเล็กๆเต็มไปหมด นี่ไม่ใช่รีสอร์ทหรือโฮมสเตย์ แต่เป็นอาคารสำนักงานของกรมชลประทานจังหวัดนครนายก และรวมถึงบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วยนะคะ ส่วนอาคารสี่เหลี่ยมด้านหน้าตรงกลางของเรา นี่ก็คือสต็อปล็อกใช้ซ่อมบานประตูระบายน้ำและเปิดน้ำไปสู่คลองชลประทาน ให้ชาวบ้านและเกษตรกรได้มีน้ำใช้กันตลอดทั้งปีนะคะ มองไปทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเห็นวงกลมเป็นรูปดาว นั่นก็คือลานดาว เป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ตอนนี้ทางสวนของเรากำลังปรับปรุงให้เป็นสวนดอกไม้ นักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปชมวิวได้ด้วยนะคะ